พูดถึงเรื่องงานวิจัยต่างๆ หลายคนจะจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องวิชาการแล้วก็ไกลตัวนะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วในยุคนี้เนี่ยนะครับงานวิจัยต่างๆ ได้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันต่างๆ มากมาย เดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องมือที่ใช้ช่วยเกษตรกรไทยนะฮะในการเพาะปลูกด้วย อันนี้อยู่ในงานที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขาจัดแสดงนะครับเป็นผลงานการวิจัยระดับโลกที่โชว์ศักยภาพนักวิจัยไทย แล้วก็จะผลักดันประเทศไทยขึ้นสู่การเป็น Smart Thai and Global Citizen ครับ พาคุณผู้ชมไปดูเจ้าเครื่องที่เห็นเนี่ยนะฮะกลมๆสีขาวเนี่ยนี่คือเครื่องวิเคราะห์ก๊าซมีเทนในดินครับเป็นผลงานวิจัยของศูนย์ความร่วมมือทางวิชาการไทยกับฝรั่งเศส ซึ่งไปจับมือกับประเทศญี่ปุ่นครับศึกษาค่ามีเทนในนาข้าวในสวนปาล์มแล้วก็ยางพาราพืชเศรษฐกิจหลักของบ้านเราเนี่ยนะทำมาแล้ว ห้า ปี เครื่องวิเคราะห์นี้เนี่ยเขาจะไปวัดค่ามีเทนโดยรอบพื้นที่ที่เราทำการเกษตร สี่สิบห้า จุดใช้เวลาวัดอยู่ประมาณ สามถึงห้า วันครับ แล้วจะเชื่อมโยงข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ หาค่าเฉลี่ยแล้วก็วิเคราะห์ค่ามีเทน ซึ่งถ้าหากว่าพบออกมาว่าค่ามีเทนในดินเกินมาตรฐานเนี่ย ก็จะส่งเสริมให้เปลี่ยนการปลูกพืชไปปลูกชนิดอื่นนะครับ เนื่องจากว่าก๊าซมีเทนเนี่ยมันส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืช ลองฟังเสียงอธิบายดูครับ
เราจะปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนการปลูกพืชได้ยังไง แล้วก็ในการศึกษาก๊าซมีเทนเนี่ยเราจะรู้ว่าพื้นที่เนี้ยมีก๊าซมีเทนมากขึ้น ซึ่งก๊าซมีเทนเนี่ยมันจะมีผลกับกับการเจริญเติบโตของของพืชนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในงานเนี่ยนอกจากมีเครื่องมืออะไรต่างๆให้เห็นแล้วเนี่ยนะครับก็มีการให้ความรู้บรรยายพิเศษเรื่องนโยบายการพัฒนาศักยภาพบุคลากรขั้นสูงเพื่อรองรับการพัฒนาการวิจัยนวัตกรรมของสถาบันอุดมศึกษาโดยศาสตราจารย์ดรสุภชัยปทุมนากุลปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่ากระทรวงอวซึ่งก็ระบุว่าการตีพิมพ์งานวิจัยยังคงมีความสำคัญนะครับเพราะนอกจากจะเป็นการสร้างองค์ความรู้ใหม่ในวงกว้างแล้วก็ยังเป็นการสร้างจุดเชื่อมต่อเครือข่ายงานวิจัยกับมหาวิทยาลัยระดับโลกและนักวิจัยชื่อดังได้อีกด้วย ซึ่งทิศทางงานวิจัยของทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ต่อจากนี้ก็จะเน้นการสร้างสรรค์ศาสตร์แห่งแผ่นดินเพื่อสนับสนุนการพัฒนาประเทศที่ยั่งยืนและต่อยอดรวมถึงบูรณาการศาสตร์สุขภาพและนวัตกรรมทางการแพทย์เพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชนและสังคมครับ